จ่าป๋วย
เอ้ย
มาทำอะไรจ่า
อ้าว มาไหมก็มาตรวจตา
โอ้จริง
อะไรจ่า
ตามหอวิญญาณเดิม
เปล่า โอ้มาหาใครเปล่าจ่า
ดูแลความเรียบร้อย
ไม่ใช่หมู่ไม่
เฮ้ย มาดูแลความเรียบร้อย
มันไม่ใช่ที่หมู่บ้านนะ
เฮ้ยอันนี้อันนี้มันห้างนะจ่าไม่ใช่หมู่บ้าน
อ้าว ก็เดินเพลยหมู่บ้านมากับแวะมาช่วยเขาด้
โอ
ู
จริงเปล่าจ่า
จริงเพื่อนดูอยู่ที่นี่
รู้ว่าวันนี้ป้าจูดี้มาเดินนะดิ
เออมาหาป้าเปล่า
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นเลยก็
เอ๋จ่าแล้วมาแวะอะไรเนี่ยชุดชุดชั้นในเนี่ย
มาเออมาแวะเลย
เขาหายบ่อยเขาบอกมันหายบ่อยก็เลยมาดู
อ๋อ
แหมมันไม่มันใช่งานจ่าไหมเนี่ยมาเดินตรวจตาที่โลตัสเนี่ย
เชื่อดูดิ
ดู
ด้วยช่วยช่วยกันดูพลเมืองดี
เนี่ยเนียนนะเนี่ยเนียนเดินตามป้าจูดี้เนี่ยเห็นเดินไปข้างหน้าเนี่ยแน่
เนียนเลย
อย่ารู้มาก
เออจ่าเขินจ่าเขิน
อย่ารู้มากอย่าว่ากูไม่ได้เข
เออิ
นอย่ารู้มากไอ้พวกนี้นิสัยไม่ดี มาช่วยเขาดูปะโถ
จริงเปล่าจ่า
จริงก็เนี่ย
จริง
จริงนะจริงนะ
จริงเชื่อดิ
โอเคโอเค โอเค
ไปแล้วกูไม่อยากคุยพวกมึงแล้ว
โอ้โหจานหนีเลยจานหนีเลย
หนีเลยไม่ไหว ไปแล้วนะ